วันนี้เราจะมาสอนใส่ห่วงขานกหงส์หยกกันนะครับ ห่วงอันเล็กนิดเดียว วิธีใส่เราทำยังไงตามมาดูฮะ ใช้ผ้าจับ เพราะว่าถ้าเราใช้มือเปล่าๆจับปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวนกมันจะเข็ดมือนะเราก็จะจำว่าคนเนี้ยจับมัน มันก็จะเกลียดคนนั้นละ แนะนำให้ใช้ผ้าจับแล้วก็ใช้ผ้าปิดตานกซะด้วยนะ ปิดตาไว้อย่างนี้นะ ปึ๊บ เท้านกเนี่ยมันจะมี 4 นิ้วใช่ไหมครับ เรารวบ 3 นิ้วนี้มาก่อนเห็นไหมฮะ มันจะมีนิ้วสั้นเนี่ย นิ้วสั้นเนี่ยเราไว้ อันแยกออกมา นิ้ว 3 นิ้วยาวอย่างนี้ แล้วเวลาจับห่วงขานะครับ ให้ดูตัวเลขเนี่ย ชื่อเนี่ย ให้มันตั้งขึ้นปกติครับ แล้วเราสวมเข้าไป สวมเข้าไปที่ 3 นิ้วนี้ก่อน แล้วก็ลูดไปครับ ถ้าเกิดว่ามันแน่นเนี่ย อาจจะต้องใช้วัสลีน แต่เนี่ยมันพอดีละ ลูดเข้าไปปึ๊บนะฮะ อาการนกที่เพิ่งใส่ห่วงขานะ มันก็จะงุ่นง่านกับห่วงขาเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมครับ มันไม่เคยใส่มาก่อนนะ มันก็จะจิตตกหน่อยนะ เฮ้ย อะไรมันมาติดขากูเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องตกใจครับ มันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยสัก 2-3 วัน บางตัวเป็นอาทิตย์ครับ กว่าจะชินนะ มันจะหนักขามัน มันจะรำคาญนะ ไม่เป็นไร ปล่อยมัน